โอเคนะครับเราเริ่มต้นด้วย วันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าวันนี้วันครูนะครับวันครูก็คือครูหยุดนะครับนักเรียนก็เลยหยุดด้วยเลยนะครับเพราะว่าไปเมื่อเช้ารถค่อนข้างโล่งนะแล้วก็ มา1คันนะสำหรับคิววันนี้นะครับสำหรับ BYD Atto 3นะครับก่อนหน้านี้แล้วที่ร้านก็จะเห็นอยู่คันหนึ่งแต่ว่าคันนั้นมาติดฟิล์มเซรามิก Huper Optic นะครับแต่ว่าคันนี้มาเคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วเซรามิกเหมือนกัน Mega Ceramic Pro เช่นกันนะครับสำหรับรถที่ออกมาใหม่ป้ายแดงหลายๆคนก็จะกลัวเรื่องของ รอยที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายการดูแลรักษาว่าจะยังไงสำหรับรถทุกคันนะครับเวลาออกมาจากโรงงานสีก็จะค่อนข้างนุ่มนิ่มหรือว่ายังไม่ได้เซ็ตตัวแข็งมากเหมือนกับรถเก่านะครับเพราะนั้นการเกิดรอยมันจะเกิดได้ง่ายกว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกในสมัยนี้มันทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลของน้ำยาเนี่ยมันจะไปปรับโครงสร้างให้สีมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งอยู่บนรถส่วนหนึ่งอยู่ในสีนะครับหลังจากที่เขาเซตตัวดีๆแล้วแหละหลายๆคนจะเห็นว่าหลังจากการเคลือบแก้วเนี่ยทำไมสีมันเงาขึ้นไม่ได้เกิดจากการขัดผิวส้มหมดนะเกิดจากการตึงผิวของน้ำยาเคลือบแก้วนั่นเองนะอันนี้เดี๋ยวผมขอนะครับ ตรวจสอบก่อนว่าคลื่นสัญญาณได้ยินชัดเจนกันไหมนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมขอมาดูกันก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสียรถสวยครับกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะฮะวันนี้เป็นคิวเคลือบแก้วสำหรับรถ BYD Atto 3 เดี๋ยวผมวนไปดูรอบคันแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะครับพามาดูนะนี่ พามาดูรอบคันก่อนเลยสำหรับ BYD Atto 3 นะใครที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะที่งานมอเตอร์โชว์นะครับที่ร้านเราก็จะมีให้ดูตลอดนะสีล้อสวยมากล้อเนี่ยคือผมชอบตรงล้อเป็นรูปใบพัดนะแล้วก็ข้อดีของมันคือเราเคลือบล้อด้วยทำให้ล้อมันดูความเงางามมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับหลายๆคนก็จะไปติดฟิล์ม กันรอยมันก็มีฟิล์มดำหลังคาแก้วก็มีรวมหลังคาแก้วต้องมาติดถึงตรงนี้ด้วยตรงเกล็ดปลาเนี่ยก็จะต้อง กล้องต้องดำด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ของใครของมันนะฮะใครที่ชอบความสวยงามของรั้วรถที่มีความแตกต่างคันนี้ออกเป็นสีเขียวๆหน่อย เขียวๆทองๆสวยดีนะครับก็ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะโอเค คันนี้รถไฟฟ้านะครับประตูยังไม่สนิท โอเคสตาร์ทแล้วออกไปได้เลยนะครับรถไฟฟ้านะครับ สตาร์ทไม่มีเสียงเลยเห็นไหมไม่มีเสียงเลย <laughs> เราออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยวเราจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับไม่มีเสียงคงเสียงเครื่องเดี๋ยวเสียง มีแต่เสียง มอเตอร์นะครับ เนี่ยเห็นปะ ไปได้เลย สุดมากๆครับ ยังไง เสียงมอเตอร์ ก็ไม่มีนะครับตอนนี้เสียงเครื่องดูดฝุ่นในร้านดังกว่าเสียงเครื่องยนต์ของ รถไฟฟ้านะครับก็เป็นนวัตกรรมหรือว่ายุคใหม่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ที่ร้านเรามีทุกแบบเลยนะครับตั้งแต่รถนู่นปี 80 นะฮะนะ 1980 แล้วมั้งนะ 8060 ก็ว่าไปนะครับจนถึงปีล่าสุดนี่ปี 2022 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ byd Atto นะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro นะฮะใช้เวลาในการทำประมาณ 24 ชั่วโมงหรือประมาณ 2 วัน คันนี้นะครับให้สัญญากับลูกค้าไว้ว่าพรุ่งนี้จะส่งให้ได้ภายในบ่าย 3 วันนี้เคลือบรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเรากำลังจะพาไปอบกันห้องอบอินฟราเรดเช่นเคยหลายๆคนก็จะรู้นะครับกระบวนการการทำงานของเรานอกจากในการเตรียมผิวแล้วเคลือบแก้วแล้วการตรวจงานก็ค่อนข้างสำคัญนี่พามาดูกลางแดดสีเข้มนี้อย่างนี้เรียกว่าสีอ่อนสีอย่างเงี้ยมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับเพราะว่าเวลาออกแดดมาแล้วมันก็สวยอย่างเงี้ยอย่างที่ท่านเห็นนะ เงางามนะครับน่าดูน่าชมนะครับไปหมดทั้งคันนะครับ เดี๋ยวอบเสร็จเราก็จะพาไปเคลือบแก้วกันเบอร์ที่2ต่อนะครับแล้วก็ส่งในวันพรุ่งนี้ก่อนบ่าย 3ได้แน่นอนเพราะว่านี่อย่างที่ท่านเห็นนะ Build Your Dream นะครับแหมอันนี้คือชื่อเต็มของ BYD นั่นเองนะครับ Build Your Dream นะฮะ เราลองขันไม่ดูอะไรมากแล้วเข้าได้เลยครับจานนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆนะสีคือแบบสวยจัดจริงๆนะสีผลึกของเขาเนี่ย ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ ในกล้องไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าแต่ว่าด้วยตัวจริงนี่ค่อนข้างสวยงามมากๆภายในเดี๋ยวจังหวะดีๆผมจะ ส่องให้ท่านดูอีกทีหนึ่งครับนี่ล้อสวยงามมากๆ BYD นะครับ สำหรับใครที่เข้าดูอยู่นะตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมไม่ใช่มอเตอร์โชว์นะไม่ได้ขายรถนะครับแต่เป็นกระบวนการการเคลือบแก้วของร้านเรานะนอกจากที่เราทำแล้วนะครับในการเตรียมผิวในการอบในการเคลือบนะครับแล้วก็พามาอบนะครับอันนี้เป็นเพียงการอบรอบแรกนะครับอีกคันนี้ทำ2รอบนะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็ เลย เยอะไปต้องมาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อย โอเค เข้าไปเลยตรงไปก่อน ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมพอเลยตรงเรียบร้อย เหมือนเดิมนะครับระยะห่างระหว่างอินฟราเรดกับตัวรถจะห่างอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตร ป้องอะไรนะ ถอยไปอีกหน่อยถอยไปอีกหน่อยจานเย่ เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้ามากไปนิดนึงนะ ไม่เรื่องเล็กอยู่แล้วรถคันนี้ไม่มีเสียงสตาร์ทเลยนะครับ ไปหน่อยนึง อ๋อโอเค ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เรากำลังจะเอาอินฟราเรดลงนะครับขั้นตอนการอบอินฟราเรดนะครับข้อดีของไอตัวยืดเนี้ยมันก็จะสามารถยืดลงมาได้ระดับ เท่าไหร่ก็ได้รถจะเป็นรถ Raptor ก็สามารถอบในที่สูงได้รถจะเป็นรถ Supercar ก็สามารถ อบในที่ที่เตี้ยๆได้นะครับคันนี้อยู่กลางๆกำลังดีไม่เยอะมากนะครับถือว่าเยี่ยมยอดนะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยข้อดีของระบบที่ผมเอามาเนี่ยคือผม นำเข้ามาจากเกาหลีนะครับ ตัวอินฟราเรดเนี่ยมันไม่ต้องขยับ ข้อดีของมันคือมันไม่ต้องขยับไม่ต้อง move ไม่ต้องมันเกิดความเสี่ยงกับการเฉี่ยวชนรถได้น้อยมากๆครับไม่เคยมี ชนเลยสักครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของระบบที่เขาคิดค้นมาที่เกาหลีในเครือของ Mega Ceramic Pro หรือ Mega Shield เนี่ยจะเป็นตัว อบอินฟราเรดอย่างนี้ทุกที่นะครับถ้าจะใช้ของ Mega Shield นะอันนี้นะถ้าจะใช้ของ Mega Shield เนี่ยหรือว่า Mega Ceramic เนี่ยจะต้องมีห้องอบอย่างนี้ทุกที่ครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับใครที่สนใจระบบอย่างนี้ก็ต้อง คือไม่ได้ใช้ Mega Shield ใช้ระบบอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าจะใช้ Mega Shield ต้องเป็นระบบอย่างนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนโอเคนะแล้ววันนี้มิกกี้ขอลาไปทำงานต่อก่อนครับกับรถคันนี้นะครับ BYD Atto 3 เดี๋ยวเราขออบอินฟราเรดต่อก่อนสวัสดีครับ